ติดชีวิตพอครับวันนี้พาพี่เฟกมาให้อาหาร อ้าวนกละ <laughs> คุณแม่ฮะเราให้อาหารปลาหรืออาหารนกฮะ โอ้โหนกก็กินนะครับเพราะว่า เป็นอะไรที่คุ้มเลยนะฮะได้สองอย่างปู่บอก อันนี้ก็แกะวันพรุ่งนี้ไหมได้จนเขาให้หมดแล้วฮะตอนนี้ หมาก็กินนะฮะหมาก็มานะฮะ ก็ นำโดยคุณย่านะครับ คุณปู่นะฮะแล้วก็ คิมโอเคครับพอสไปเรียนนะฮะ อันนี้ก็สองคนนี้ก็คือเรียนออนไลน์นะครับเพราะว่าคุณครูติดโควิดเย้ ก็เดี๋ยวคนถ่ายสักพักครับก็ไปให้นะ เฮ้ยหมาก็มากินด้วยฮะเฮ้ยคุ้มอ่ะ วัดนี้คุ้มเลยวัดสระบัวเกลื่อนนะครับก็ได้สามอย่างเลยนะฮะทั้งหมาทั้งนก ทั้งปลานะครับก็คือเราไม่ได้ตั้งใจหรอกครับแต่ว่าเขาก็มากิน อืมอ่ะคุณพ่อให้เลยฮะ ปลาเยอะมากนะครับตอนนี้น้ำ น้ำเอ่อ ขึ้นเยอะเลยนะครับจาก จากที่เคยมาให้นะ ตรงนี้ก็มีในโซนของทาง พญานาคนะครับเดี๋ยวผมพามาถ่าย นะครับสัตว์ในตำนานเยอะแยะเลย นะครับโอ้โหไม่ใช่แค่พญานาคนะครับ เยอะเลยกินนารี สิงห์ผมก็เรียกไม่ถูกนะฮะเยอะเลย นะครับก็มาทำบุญก็ได้นะครับวัดสระบัวเกลือนครราชสีมานะครับ อันนี้คุ้มเลยฮะมาทีเดียวได้สาม สามประเภทเลย <laughs> ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เฟกถ่ายต่อโอเคกว่าจะถ่ายนู่นแหละกว่าอาหารจะหมดอีกนานโอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับเฟก bye bye หน่อย bye bye หน่อย เฟก bye bye หน่อย ไม่เป็นไรครับโอเคครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า